สวัสดีครับวันนี้จันแนบอยากแก้มือ จันแนบอยากแก้มือมากวันนี้ นี่ อยากแก้มือมาก มาเดิน เดิน
ไป
หมากฮอตกระดาษวันนี้ มา กินสองบนอ ไปก่อน กิน อย่าเครียดอย่าเครียดอย่าคิดนาน เดิน
อืม อืม
เราจะมีทางเดินไหมเนี่ย เดิน หนีไปก่อน เอาแล้วเอาแล้วไม่ได้กินกันเลย หนีไป
อืม
เซียนตัดเซียนยังไม่ได้กินกันสักตัว
หอยไม่ยอ
เครียดแล้วครับเครียดแล้ว เครียดแล้ว ยึกยักยึกยัก อือหือ ของเราจะไปตัวไหนเนี่ย เดินสิครับ เอาละ เครียดมากเครียดมาก เครียดมากเลยหน้าดำคล้ำเครียดแล้ว เดินยังจันแนบ อ้าว กินสิครับรออะไรเนี่ย
อืม อืม โอ้ตันเลยห่างตัน อ่าใครอยากตัน
อุดสิครับ อืม
ไอ้ไม่นอ
กินกันไม่ลงเลยรอบนี้
ไป
เดิน กว่าจะกินกันได้
ใช่
ใช้เวลาไปหลายนาทีเลย
โอ้ย
กินฟรีไปหนึ่งตัว ตายแล้วเราตายแล้ว กินสิครับ เอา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  อืม ไปตัวไหนเนาะ แก้หมากยังไงเนาะ แก้หมากยังไงเนาะรอบนี้ คิดนานแล้วเรา ลองดูว่าจะทันไหม กินก่อนครับกินก่อน ไม่ใช่ โอ้โหต้องให้บอก กินคืน กินฮอตแล้ว
โอ้
เอาละแล้วเราก็เดินสายจับสายกลาง กินครับหนึ่ง
เออ
สองกินแล้ว อ้าวมาตายตอนจบ
โอ้
สูสีมาตั้งนาน
เนาะ
อ้าวคลิปนี้อาจารย์แนบยอมแพ้ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่ผู้แพ้ นี่